สวัสดีค่ะอยู่กับเราค่ะช่อง แซมซั่งขวัญเมืองก็ช่องครอบครัวตัวกลมนะคะ ตอนนี้
โอ้ยอย่าผิดตู้อีกโอ้
เรามาฝึกพลายทองคำลุงเลนนะคะ
น้อยวะ
หัดขึ้น
ขึ้นลงลงกี่ทีแล้วเนาะ
โต๊ะนะคะหัดขึ้นโต๊ะเพราะว่าเวลาเราเดินทางไปไหนมาไหน
จานลงมาจาน
สะดวกค่ะเราจะได้ไม่ต้อง
เจ้า
วิ่ง หาที่ลงนะคะ
ถอยมาถอยมา ถอยมาถอยมาถอย ถอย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 เอาไปถอยถอยมา ถอยถอย ถอย
เออ
ถอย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  ถอยมาขามา
เออ
ถอยมา ถอยมาถอย จานออกจานออกก่อนมันบัง ถอยมาก่อนพอทำมาละเดี๋ยวผมจะดึงไปยับมันไปก่อน
ถอยถอยขาลงแล้วก็แล้วตัวเป็นไง อ่ะถอยค่อยๆค่อยๆ
มา มาพี่
เออเออ
โอ้ยขา
เออเอาหอดแล้วนั่นนะ
เออ
เออ
จับจับ
เออ
จับจับ
มาแรกนะคะวันนี้
ไหนอ้อยอยู่ไหน
ขึ้นลงกับโต๊ะนะคะ
เอามาให้รางวัลด้วยกันเอามา
มีบอลรางวัลนะ
รางวัลเอาไว้เข้ามาแล้ว
แล้วก็ฝึกในท่ามกลางที่ว่า รถแมคโครก็ทำงานใกล้ๆด้วยนะคะวันนี้
จับจับจับ
ครูฝึกวันนี้ก็จะมี
ฮะ
ควานเต้ยเป็นผู้ช่วยแล้วก็มี
ไอ้จาน เดี๋ยวมัน
บุญช่วยนะคะวันนี้
แต่ละตัว
ตำเพราะว่ามันตำมันเวลา
ไอ้ตัวไอ้ถอยมาเดี๋ยวพี่ยกนี่ดึงมา
พอมันตำให้
มันตำให้มันเข้าขึ้นได้มันเหยียบโต๊ะเหยียบนี้ได้
แต่มันมาหูจักอยู่โต๊ะนายเนาะ
ไปยัง รอบแรกก็คือถือว่าผ่านนะคะรอบแรกเพราะว่าตรงนี้ไม่ค่อยสูงเท่าไหร่ เอายัง
แต่ว่าให้มันลื่นที่นะนี่ มันไอ้เตี้ยพ้นเวลาเตี้ยจะเล่าทอยวืดเหรอ
อ๋อมันเตี้ย ต้องไปเจอสภาพที่แบบสูงๆหน่อย แล้วโต๊ะจะมัดไว้
เขาจะดึงไอ้เต้ยขับมา
อ๋อ
โต๊ะไม่ได้กับดันรถมากับมาเลยก่อน
ตำให้มันยกขาคุณเลยเนาะต้องให้มันยึดโต๊ะนะไหม
แมน
จังหูท่าน
ถอยเลยถอยเลย
ผู้ใด
ช่วย
เอ๊
ไหนนี่
เนี่ย
หันโต๊ะหันโต๊ะ
เราจะถ่ายให้ชมบรรยากาศนะคะ ตรงนี้มันจะต่ำไปหน่อยเดี๋ยวเราถอยลงมาให้สูงๆกว่านี้นะคะเอก เอกเอก เลยเลยเอก อันนี้ก็จะสูงหน่อยทีนี้
ครับเต็งเกียร์ไว้จ้า
ใส่เกียร์ไว้
เอาเกียร์ไปเรื่อยๆดิ เอาไปยังเจ้า เจ้าแล้ว
รอดูอีกรอบนะคะว่าจะเป็นยังไง
นี่ก็คือให้เป็นวันนี้เลยนะครับให้เป็นวันนี้เลย
จะผ่านหรือเปล่า ให้เป็นวันนี้เลย
ครับ
เพราะว่าเวลาลุงเรนไปแห่งานนะคะก็จะได้ไม่ต้องวิ่งหาที่เนินลงเนาะ
หันหน้าไปพี่ ขึ้นมาขึ้น ขึ้นเลยขึ้นเลย
ขึ้นเร็วเอา
ขึ้น ไปกว้างๆหน่อย ขึ้นขึ้นอีกเสียงมานี่ขึ้นกล้วยมา ขึ้น ขึ้นเลย ขึ้นเลยขึ้นขึ้น ขึ้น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 
เออ
ขึ้น ขึ้น
อย่ารถไถ เอาเราต้องเจอสภาพอากาศเอาคุณ เอาแบบนั้นก็ง่ายคือกันเอา โอ้ แบบนี้ละง่าย <laughs> ง่ายกว่า แบบนี้ก็ง่ายเหมือนกัน
ยกสองขาขึ้นเอารถละ
ใส่บังยังเรายกทิ้งนายโม
มา ถอยมาเลยพี่ไม่ต้องดึงกระจับถอยมาเลย
ใส่นะใส่ยุก
เอารถไถยัง เกรดตึงเลยค่ะเด้อ
ตัดเยอะ
โอ้ยสิ
นะ
ตกการเลยดิ
เออ
ถอยมาถอยมา เน่เน่เน่ เออ
เออ
เดี๋ยวลงมา
ค่อยๆค่อยๆค่อยๆ
ใจเย็นใจเย็น
จำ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 
จำจำเอา เที่ยวมาหน่อย
เสียวรถเสียวรถรถก็อยู่ใกล้ๆอ่ะเสียวรถ
จำ
นี่แหละมันจะได้เจอสภาพทั้งรถ ทั้งอะไรนะคะเขาจะได้เก่ง
ขึ้นมันไม่ยากเราขึ้น ยกขาขึ้นแล้ว
ขึ้นง่ายแล้วเอาขึ้นไหม
ยำยำยำ
จำจำจำ
ขึ้นไปเอา
เอาเจ้าของเลยพี่
ขึ้นเลยขึ้นเองเลย
ไปเลยเอา
มา ไปขึ้น
ขึ้นขึ้นขึ้น
ขึ้น
ขึ้นขึ้นขึ้น
เออ
ขึ้น
เออ
เดี๋ยวก่อนพี่เดี๋ยว เฮ้ยอาจารย์
เจ๊ ชานมไข่มุกมานี่มานี่ มานี่มานี่
ถอยกันพี่ผมพี่ไอ้ไปดึงจับกันไปไหม เอาเป็นหูก่อน เดี๋ยวก่อนจะเลิกยัง
อ่ะไปไปขึ้นไป อีกรอบอีกรอบ คุณเออ
เดี๋ยวเขาเหยียบขึ้น
เหยียบโต๊ะขึ้นง่าย โอ้ง่ายกว่าเก่าอีกทีนี้
จ้ามจ้าม จ้าม ก็เขาต้องหาเลือดลง
แมน แบบนั้นละโต๊ะมันสิได้บ่ปิ้นมันง่าย
คือแล้วครับพี่คือแล้ว เอามาเซ็นอาจารย์นะ
<laughs> เอามาเซ็นอาจารย์เด้อนะ
ไม่ซื้อไหม
เอาว่าบันแน่เนาะ
เดี๋ยวรู้หน้าจอ
พอ พอเฮ้ยกับแม่เฮ้ยกันเก่ง
ฮะ
ไอ้สัตว์ก็ตัวเนี่ย
ใจละเราว่าจะละเราว่านอนแล้ว ไม่ขึ้นได้อยู่เลยละ มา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 
แหมชานมมานี่มานี่ ตอนนี้รถก็ทำงานด้วยนะคะทีนี้ ค่อยๆค่อยๆเออค่อยๆเออค่อยๆค่อยๆ
เดี๋ยว
เดี๋ยวใจเย็นๆใจเย็นๆเออ
แน่
แน่
นี่ เอา
เออ เออ จำนี่จำ
จ้าม
เก่งแล้วค่ะเก่งแล้วเก่งแล้วเพราะว่าตอนนี้เขาเสียวแบบเสียวรถด้วยเสียวเสียงรถด้วยนะคะ รถไถก็มาทำงานใกล้ๆแต่ว่าได้ขนาดนี้ถือว่า ไอเตียมานี่วะ
เดินเจ้าก่อนยุ่ง ให้เราให้นะ นี่บอก นี่ครับโดนรถครับ ครับบ้านที่เลยที่เลย
ตื่นเต้นมากเลยค่ะทองคำก็ตื่นเต้นนะคะ แต่ว่าผ่านฉลุยค่ะ การหยองเพราะว่าตอนทองเงิน ที่ล้มไปแล้วก็ควันเล็กเนี่ยค่ะช่วยฝึกขึ้นรถ
ฮัดมาได้รถเลย
ลงรถนะคะ
ไหน
ทองคำก็จานเดิมค่ะ
ใจเย็นเลยอย่างนั้นขึ้นเลยดิขึ้นเลยดิ
พอเฮาอ
เดี๋ยวเอาไปจับดูก่อน
อกงานเฮาก็สิไปพ้อรถจังซี่ล่ะเนาะเฮาสิไปบอกเขาได้บ่
พี่ไม่ต้อง
เอาจับ
จับเอาไปเลย เอาไป
อ้าวขึ้นเองทีนี้ขึ้นเองตอนเล็กไม่ต้องไปดึงเชือกปึ๊บ นู่นสองขาขึ้น ไม่อยากเอาโต๊ะอีกติ เออง่ายค่ะ ผ่าน <laughs> ไม่ใช่เรื่องยากแต่ก่อนคิดว่าจะยากใช่ไหม
ไม่ยากครับให้ถึงนี้นะครับ
แต่ก่อนคิดว่าจะยากแต่ว่าไม่ยาก
อาจารย์ยังไม่ทำอะไรเลย
ยังไม่ได้ปลุกเสกโค้งเลย
อาจารย์ยังไม่ออกแรงเลย
ยังไม่ได้ปลุก
ก็เหมือนธันวาใช่ไหม
เออ
บอกว่ายากไม่ยากครับถ้าอยู่คนเล็กไม่ยาก อันนี้ไม่ใช่คุยเลยเหตุโม้
หมู
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
โอ้ เดี๋ยวมันแซงงานแล้ว จ้ารถใหม่ๆรถโบ้
อ่ะลงมาพี่ ของกำลังขึ้น
ค่อยๆค่อยๆ
ค่อยค่อย ค่อย ขาล่างขาล่างค่อย ขาล่างมาขาล่างมาค่อย เฮ้เฮ้เฮ้ เอาเออ
เออ
เฮ้
เดี๋ยวนั่นนั่นลัดขั้นตอนลัดขั้นตอน
เออ
เออ
ขามาขามาขามา เออเออ
เออ
เดี๋ยวเดี๋ยว
เออ
ยำยำยำ
อ้าวผ่านฉลุยแล้วผ่านฉลุยเก่งมากค่ะเก่งมาก
ตาม
จำจำจำ
จำจำผมมาจำเออ
ไปจับคอจะเรียบร้อยแล้ว
อ่ะขึ้น
เดินไป
คล่องละทีนี้ทั้งขึ้นทั้งลงคล่องแล้ว ขึ้นเอาขึ้น
ขึ้นเฮ้ย
ปึ๊บโต๊ะไม่เหยียบนะครับขาหน้าไม่เหยียบโต๊ะนะครับ
ขาหลังครับ
ขาหลังจะเหยียบโต๊ะนะครับ เออ เออสุดยอดค่ะผ่านไปได้ด้วยดีนะคะคลิปนี้ก็ เก่งทั้งช้างเก่งทั้งควานนะคะ <laughs> อาจารย์ ยังไม่ได้ออกแรงเลยแบบนี้ถนัดมากนะ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากกดแชร์กดไลค์นะคะถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดแชร์กดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งกดติดตามให้เราด้วยนะคะเพื่อเป็นกำลังใจให้กับเรานะคะ เจอกันคลิปหน้าไลฟ์หน้านะคะสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ
ยังไงรถถึงหัวอะไร